ค่ะกลับมาช่วงที่2ของลับคมธุรกิจนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงพูดคุยกับแขกในรายการค่ะวันนี้เราจะคุยเรื่องของการที่ว่ารัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรเนี่ยกำลังจะผลักดันให้ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางหรือว่าเป็นหับของอาเซียนในเรื่องของเกษตรออร์แกนิกหรือว่าเกษตรอินทรีย์ค่ะแต่ว่าจะทำได้อย่างไรนั้นต้องมาเรียนถามคุณอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเกษตร ยั่งยืนค่ะซึ่งตอนนี้ พร้อมแล้วนะคะอยู่ในรายการเรียบร้อยแล้วไปสวัสดีคุณอลงกรณ์พูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณอลงกรณ์คะ
ครับสวัสดีครับดร.นงนาถแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะนี่ท่านก็คงอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับตอนนี้อยู่ที่อลงกรณ์ฟาร์มแอนด์รีสอร์ทมา เป็นบริการลูกค้าในช่วงสุดสัปดาห์ครับ
อ๋อค่ะดีดีค่ะค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะค่ะอย่างที่เรียนนะคะวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือว่าการที่ทางกระทรวงเกษตรเตรียมที่ให้ไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางหรือว่าเป็นหับในอาเซียนเลยในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ค่ะนะไม่ทราบว่าตอนนี้มีนโยบายมีการให้ความสำคัญสนับสนุนเรื่องเกษตรอินทรีย์ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณมากนะครับเพราะว่าเรื่องของเกษตรอินทรีย์ จะเป็น Future Food เป็นอนาคตของไทยและของโลกในฐานะเราเป็นครัวโลกนะครับ จากนั้นเรื่องของเกษตรปลอดภัยอาหารปลอดภัยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งทางรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ให้ความสำคัญและก็สนับสนุนเกษตรอินทรีย์ หรือว่าเราเรียกกันว่าออร์แกนิกนะครับ
ค่ะ
มาโดยตลอดโดยที่อยากเรียนให้เห็นภาพกว้างก่อนว่าการขับเคลื่อนในเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะมีอยู่2คณะกรรมการด้วยกัน คณะกรรมการชุดแรกคือคณะกรรมการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์แห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
อือหือ
2ก็คือคณะกรรมการ พัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืน ซึ่งมีรัฐมนตรีเกษตรเป็นประธานนะครับ
ค่ะ อือหือ
ผมเป็นประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ ซึ่งก็เป็นกรรมการระดับชาติ
ค่ะ
โดยที่จริงๆตัวแม่ใหญ่เนี่ยคือ ระบบเกษตรกรรมยั่งยืนซึ่งประกอบไปด้วย5สาขา
อือหือ
คือเกษตรอินทรีย์ เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสานวัฒนเกษตรและเกษตรธรรมชาตินะครับ
อือหือ ค่ะ
ภายใต้ คณะกรรมการชุด ดังกล่าวเนี่ย ได้มีอนุกรรมการเพื่อดูแลในการ เดินหน้า ในเกษตรอินทรีย์เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานวนเกษตรและเกษตรธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นไปตาม แนวทางของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับตลอดจน แผนยุทธศาสตร์เกษตรอินทรีย์แห่งชาติอันนี้เป็นหนึ่งในสาขาของเกษตรกรรมยั่งยืน
อืมค่ะยุทธศาสตร์พัฒนาเกษตรแห่งชาตินี่คือเริ่มปี66ใช่ไหมคะ
ซึ่งในส่วนของ อันนี้เป็นแผนใหม่ครับ
แผนใหม่ใช่ไหมคะ
ตอนหลังก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นแผนปฏิบัติการเพราะว่ามันจะไปซ้ำซ้อนกับยุทธศาสตร์ชาติ ก็เลยมีกติกากำหนดว่า
อ๋อ
ถ้าต่ำจากยุทธศาสตร์ชาติลงมาแล้วเนี่ย ก็ให้มาเปลี่ยนชื่อกันนะครับ
อืม
ก็เป็นแผนปฏิบัติการ
ค่ะ
เกษตรอินทรีย์แห่งชาติอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนั้นเนี่ยก็จะเริ่มใช้สอดรับไปกับ
ค่ะ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13ก็จะเริ่มตั้งแต่ตุลาคมปีนี้เป็นต้นไปนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็แน่นอนครับ ภายใต้แผน 5 ปีเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายให้ประเทศไทยเป็นผู้นำของภูมิภาคอาเซียนในการพัฒนาเกษตรอินทรีย์นะครับสร้างมูลค่าบนพื้นฐานการพัฒนาที่ยั่งยืนภายในปี
อือหือ
2570
อือหือค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งก็ รับผิดชอบทั้งกรรมการระดับชาติอีกชุดหนึ่งคือกรรมการเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยเราได้ เดินหน้าในการนำเสนอ ใน2ด้านด้วยกันด้านที่1ก็คือการสร้างความยั่งยืนด้วยการ ให้มีการ ออกเป็น แผนปฏิบัติการนะครับกับ2ก็คือการเสนอร่างพระราชบัญญัติ เกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ
อือหือค่ะ
ขณะนี้เนี่ยในส่วนของตัว ร่างพระราชบัญญัติ เกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ย ก็ได้จัดทำเสร็จแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการ ขั้นตอนของการเสนอกฎหมายนะครับ สองรอบแล้วที่เราส่งไปที่กฤษฎีกาให้มีการมาปรับปรุง ส่วนตัวแผนปฏิบัติการเกษตรอินทรีย์5ปีนะครับก็จะเข้าสู่
ค่ะ
คณะกรรมการเกษตรอินทรีย์แห่งชาติตอนนี้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับก็รวบรวมประมวลความเห็นทั้งหลาย ก็เชื่อว่าก่อน กันยายนนี้ก็จะมีการประกาศใช้ให้ทันต่อ กรอบเวลาของปี 2566 ถึง 2570 นะครับ
อ๋อค่ะหมายความว่าการเริ่มต้นจริงๆจังๆในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วก็การนำไปสู่การที่เราจะเป็นหับในอาเซียนเนี่ยจะเริ่มจริงๆจังๆก็คือตามปีงบประมาณ 2566 ถูกต้องไหมคะท่าน ประมาณนั้นใช่ไหม
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เพียงแต่ครั้งนี้เป็นการปฏิรูปเพื่อให้การจัดทำแผนปฏิบัติการเนี่ยได้สอดรับกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพราะในอดีตเนี่ยมักจะเหลื่อมกันครับ มักจะเหลื่อมกัน
ค่ะ อืม
เช่น แต่ว่าอยากจะเรียนว่าการขับเคลื่อนเรื่องนี้เนี่ยเราดำเนินการมาในช่วง3ปีกว่าภายใต้ รัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามแผนปฏิบัติการปี 60 ถึงปี 54 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในระหว่างที่ผ่านมา
64ใช่ไหมคะ60ถึง 64ค่ะค่ะ
ใช่ครับ ก็ใน5ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามีโครงการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์กว่า 342 โครงการนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์เนี่ยโดยเป้าหมายคือไม่น้อยกว่า
อืม
1.3 ล้านไร่ และต้องมีเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ไม่น้อยกว่า
ค่ะ
80,000 ราย โดยที่มูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นปีละไม่น้อยกว่า
อืม
3% แต่ว่าเมื่อสรุปในปีที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าเราทำได้เกินเป้าหมายครับ ก็คือว่า พื้นที่เกษตรอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานนะครับ จากภาครัฐและภาคเอกชนนั้น
อืม
อยู่ที่ 1.51 ล้านไร่ครับ เดิมเนี่ยเป้าหมายแค่
โอ้
1.3 ล้านไร่นะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืมได้เกินเป้าอ่า
เราได้ถึง 1.51 ล้านไร่แล้วก็มีเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ 95,700 กว่าราย
เอาก็เกินเป้า
จากที่กำหนดเป้าหมายเดิมไว้นะครับ
อืม
80,000 ราย เพราะฉะนั้นในช่วง
ค่ะ
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนว่า เราได้จุดประกายสำคัญมาก
อืม
อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับก็คือ
อืม
1การจุดประกายการขับเคลื่อน เกษตรกรรมยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็น1ใน5ยุทธศาสตร์การปฏิรูปภาคเกษตรของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
ใน5ยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือ ยุทธศาสตร์เกษตรกรรมยั่งยืนตามแนวทางศาสตร์พระราชา
ค่ะ
กับ2 ก็คือยุทธศาสตร์
อืม
3S นะครับ เกษตรปลอดภัยเกษตรมั่นคงเกษตรยั่งยืน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจึงได้
อืม
เดินหน้าทั้งในเรื่องของการเห็นชอบโดยคณะกรรมการ พัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับเห็นชอบให้มีการจัดตั้งสถาบันเกษตรอินทรีย์แห่งชาตินะครับ
อืม
ตอนนี้ก็กำลังต่อสู้
อืม ค่ะ
อยู่กับทางหน่วยงานเกี่ยวข้องนะเกี่ยวกับเรื่องการตั้งหน่วยงานใหม่องค์การมหาชนใหม่นะครับ
ค่ะ อ่า อ๋อทำไมต้อง
แต่ว่าก็เรียนว่าได้
ต่อสู้คะต้องมีงบประมาณใช่ไหม
ไม่ครับคือ เรื่องสำนักงานเรื่องพัฒนาระบบราชการเนี่ย แล้วก็ super agency ทั้งหลายเนี่ยเขาไม่อยากให้มีการตั้งหน่วยงานใหม่ เพราะว่าการเป็นสถาบันเกษตรอินทรีย์แห่งชาติเนี่ยจะเป็นในรูปที่เราเสนอคือรูปขององค์การมหาชน
อื
นะครับ
ม อืมอืม
ทั้งที่ความจริงเกษตรอินทรีย์เนี่ยถือเป็นวาระแห่งชาตินะเป็นยุทธศาสตร์ชาติด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็ในส่วนที่เรารับผิดชอบเนี่ยเราเห็นชอบไปหมดแล้วแล้วเราก็ทำงานร่วมกับทั้งภาคเอกชนภาคเครือข่ายด้านเกษตรอินทรีย์ทุกเครือข่ายทั่วทั้งประเทศนะครับ
อืม อืม
เห็นพ้องต้องกัน
ค่ะค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ได้มีการ
อืม
จัดตั้ง สภาเกษตรอินทรีย์ PGS แห่งประเทศไทยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทย
อืมอืม
โดยที่ ได้ ประชุมเชิงปฏิบัติการถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับของสภาเกษตรอินทรีย์ PGS แห่งประเทศไทยเนี่ยเมื่อ
อืม
19 สิงหาคมปีที่แล้ว แล้วก็เมื่อวันที่
ค่ะ
4 สิงหาคมก็เป็นการประชุม
อืม
ที่ให้การรับรองธรรมนูญของสภาและการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารชุดถาวร
อืม
เพราะ1 ปีที่ผ่านมานะเป็นชุดเฉพาะกิจนะครับ ก็ไปทำเรื่องของธรรมนูญข้อบังคับอะไรต่างๆดังนั้นเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมก็จัดตั้งเรียบร้อย
ค่ะ อืมทีนี้สภา ค่ะถ้าสภาเกษตรอินทรีย์ GPS นี่บทบาทเป็นยังไงคะคืออันนี้คือภาษาไทยคือเป็น เรียกว่ามาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมใช่ไหมคะ PGS
ใช่ครับก็เรียกว่าเกษตรอินทรีย์วิถีชุมชน
อืม วิถีชุมชนเลยนะ
ภายใต้มาตรฐานสากล IFOAM นะครับของยุโรป
อ๋อ ค่ะของยุโรปอืม
ที่เรียนว่า5 ปีที่ผ่านมาที่เราบรรลุเป้าหมายโดยเฉพาะใน3 ปีหลัง เราทำได้เกินเป้าหมายเป็น 1.51 ล้านไร่นะครับแล้วก็มีเกษตรกรเข้ามาร่วมได้กว่า
ค่ะ
90,000 รายเนี่ย ก็เพราะความทำงานเชิงรุกแบบบูรณาการร่วมกันทุกฝ่าย
อือหือ
จนกระทั่งเหมือนเป็น ขบวนการเดียวกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของ การรับรอง เกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะมีอยู่2ระดับ คือระดับชุมชนก็คือระดับระบบ
ค่ะ
PGS นะครับ
อืม
อันนี้มีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้มีการเข้าร่วมแล้วก็ รักษามาตรฐานได้ ไม่ยากนะส่วนอีกระดับคือระดับของออร์แกนิก
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรเราก็มีหลายระดับนะครับ อันไหนที่ทำได้ก่อนก็ทำแล้วก็ยกระดับขึ้นไป
อืม
ดังนั้นเรื่องของ
ค่ะ
บทบาทของสภาเกษตรอินทรีย์ PGS แห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมนะครับ
อืม
สนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกร ที่ทำเกษตร เคมีทำเกษตรแบบรูปแบบอื่นเนี่ยมาสู่การทำเกษตรอินทรีย์เริ่มบันไดก้าวแรกคือแบบ PGS นะครับรวมไปถึงการ
อ๋อ
สนับสนุนการทำงานร่วมกันกับภาครัฐของเราเช่นสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกช.ในการที่เราได้ออก มาตรฐานการรับรอง PGS แล้วมีคู่มือปฏิบัติการนะครับตอนนี้ทำเสร็จหมดแล้วแล้วก็ถือว่าการมีสภา
อืม อืม แต่ว่าก็เหมือน ว่าเรา จะนำส่วนหนึ่งของมาตรฐาน IFOAM ของยุโรป มาย่อยให้คือมันทำ IFOAM มันทำยากต้องเป็นระดับประเทศระดับโลกแต่ถ้าเป็นระดับชุมชนนี้ก็คือย่อเอาส่วนนั้นมาด้วยใช่ไหมคะที่เป็นมาตรฐาน PGS เนี่ยค่ะ
จริงจริงถูกต้องฮะคือ เราก็ยึดถือมาตรฐานสากลแล้วก็มาปรับใช้ให้สามารถปฏิบัติได้นะครับกับในส่วนของประเทศไทย
อืม ค่ะ
ซึ่งในเรื่องของเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมเนี่ยก็มีการทำมานานแล้วครับ
อืม
เหมือนกับมาตรฐานออร์แกนิกนะครับ
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้มีการสนับสนุนอย่างเป็นกิจลักษณะที่เป็นรูปกระบวนการและ
อืม
ขบวนการเดียวกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆในช่วง2 ปีกว่าเพราะว่า เราได้ ประกาศเป็นนโยบายสำคัญเลยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะในส่วนกระทรวงเกษตรให้ยกระดับเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยขึ้นมาเป็น นโยบายหลักนโยบายหนึ่งและเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์หลักดังนั้นเนี่ยในช่วง2
อืม
ปีกว่าเราจึงได้สามารถขับเคลื่อนทั้งเชิงโครงสร้างระบบและการมีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เป้าหมายที่จะเดินหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์หรือเรื่องของทฤษฎีใหม่นะครับเรื่องของวัฒนเกษตรเกษตรผสมผสานเกษตรธรรมชาติเนี่ยจะเกินกว่าเป้าหมายผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ
อืม เหมือนว่ามันเป็นระบบมากขึ้นนะคะในการที่จะมาจัดการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยเป็นไปได้รวดเร็วแล้วก็เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะทีนี้ในส่วนของเรื่องของการที่ว่าเราจะก้าวไปสู่การที่เราจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนเนี่ยมันยังต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกคะอย่างเช่นมีตลาดกลางมีอะไรยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นเรื่องยากไม่ใช่ง่ายแล้วก็ยังต้องรักษามาตรฐานตลอดไปเช่นว่า
ค่ะ อืม
ได้รับการรับรองแล้วว่าเป็นเกษตรอินทรีย์แต่ว่าพออีกปีหนึ่งปรากฏว่าหลุดตกขอบ
อืม ใช่ใช่
ไม่สามารถรักษามาตรฐานได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงต้องทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราดึงความร่วมมือมาหมดนะครับอย่างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
อืม
หอการค้าไทยเหล่านี้เพราะว่าเรื่องตลาดสำคัญที่สุด รวมไปถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มสู่เกษตรมูลค่าสูงภายใต้แนวทางของเกษตรอินทรีย์
อืม
ดังนั้นความร่วมมือในการที่จะมีตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับแล้วก็ความร่วมมือกับทางแพลตฟอร์ม Marketplace ให้เขา ให้มูลค่าเพิ่มนะกับสินค้าเกษตรอินทรีย์ทั้งพืชประมงปศุสัตว์นะครับ
ค่ะ
เช่น Grab ก็ดีนะครับ Lazada หรือว่าแพลตฟอร์มของเราเองคือตลาดเกษตรกรนะครับ
อืม
ก็มียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่า ภายใต้สถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้คน concern เรื่องสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากว่าเรามีการจัดตั้ง ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและกรรมทุกจังหวัดนะครับ AIC เนี่ย ก็มีการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ล่าสุดนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นตัวคานงัดที่จะทำให้เรา พังงาดขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่ในอาเซียนหรอกครับผมว่าในเอเชียก็คือ
อืม อืม
การจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืนระดับตำบล 7,435 ตำบล
อืม
ในประเทศของเรากับ2ก็คือ เราขับเคลื่อนอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืนในเมืองครับก็คือทำเรื่อง
อืม
Sustainable Urban Agriculture ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ
อืมอืม
นั่นหมายความว่าการขับเคลื่อนเรื่องเกษตรอินทรีย์ทั้งในเมืองและชนบทเนี่ยจะขับเคลื่อนระดับ Area Base ทุกจังหวัดทุกตำบลพร้อมกัน ก่อนหน้านี้ปีกว่าเนี่ยเราได้ขับเคลื่อนเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งใน5สาขาของเกษตรกรรมยั่งยืน
อืม
เราทำได้สำเร็จนะครับทุกตำบลขณะนี้เราวางหมุดหมาย ในเรื่องของการมี
ค่ะ
แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่และเป็นแปลงในการเรียนรู้ถ่ายทอดนะครับ
อืม
ทุกตำบลแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีศูนย์สพกนะครับทุกอำเภอ
อืม
878 อำเภอและอีก4ศูนย์ในกรุงเทพนะครับทั้งหมด882 ศูนย์
อืม
ตรงนี้ก็เป็นศูนย์อบรมบ่มเพาะถ่ายทอดในระดับอำเภอซึ่งครอบคลุม ก็มั่นใจว่าการวางโครงสร้าง ของระบบในการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์และเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ย จะเดินหน้าไปและผมไม่คิดว่าจะมีประเทศไหนนะครับที่จะตามเราได้นะครับ
เหรอคะอ๋อเอ๊ะประเทศอื่นเขายังไงอะคือเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะทำอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเราก้าวหน้ากับเขาเพราะอะไรคะ มีอะไรที่เป็นตัวองค์ประกอบสำคัญคะ
ผมคิดว่าความแตกต่างเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้และกระทรวงเกษตรชุดนี้ครับ
อืม
ก็คือการที่เราบริหารแบบเชิงโครงสร้างระบบ ทั้งในเรื่องของต้นน้ำการผลิตนะครับ เรื่องของการวิจัยและพัฒนาเรื่องของการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มเรื่องของการทำตลาดนะครับเรื่องของการพัฒนา แพคเกจจิ้ง branding อะไรต่างๆแล้วก็ทูตเกษตรทูตพาณิชย์
อืม
ได้ทำงานร่วมกันนะครับเป็นครั้งแรกภายใต้ยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิตเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด จากนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกันเราเป็นวงออเคสตราใหญ่แต่ก่อนก็อาจจะต่างคนต่างเล่นนะคนละคีย์คนละเครื่องมือคนละเพลงแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอมันเป็นออเคสตราวงใหญ่แล้วก็เล่นไป
อืม
ด้วยคีย์เดียวกันทั้งในประเทศต่างประเทศทั้งภาครัฐภาคชนและที่สำคัญคือบรรดาเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ครับไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยเครือข่ายทุกเครือข่ายมาร่วมกันแล้วก็
อืม
ทุกคนก็เห็นเหมือนกันเลยว่าเราต้องเริ่ม step แรกให้มากที่สุดก็คือเกษตร PGS นะครับขณะเดียวกันเกษตร
อืม
ออร์แกนิกก็เดินหน้าไป จากนั้นเนี่ยส่วนนี้ก็ทำให้ผมคิดว่าเราแตกต่าง
อืม
แล้วก็ มันเหมือนที่เรา kick off และเดินหน้าเอาเรือออกจากท่าในขณะที่ผมคิดว่าไม่ได้มองว่าประเทศอื่นทำไม่ได้นะฮะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องยากมากถ้าคุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้น ในลักษณะเชิงโครงสร้างระบบและไม่มีความเหลื่อมล้ำก็คือเราปูพรมทุกตำบลหมู่บ้านชุมชนโดยเฉพาะ
ค่ะ
กลไกใหม่ที่ ภายในสิ้นเดือนนี้หรืออย่างช้าเดือนหน้าเนี่ยนะครับ เราจะจัดตั้งได้เรียบร้อยก็คือคณะกรรมการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืนในระดับตำบล ซึ่งอันนี้จะครอบคลุมหมู่บ้านชุมชนทั้งหมดส่วนในเมือง กรุงเทพมหานครก็มีคณะกรรมการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืนของกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทุกจังหวัดแล้วก็
ค่ะ
ในกลุ่มจังหวัดด้วยโครงสร้างอย่างนี้ครับเป็นโครงสร้างที่ขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ
อืม อืม
แล้วก็มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ กำกับด้วย แล้วก็มีระเบียบของกระทรวงเกษตรกำกับนั่นหมายความว่าต่อไปภายหน้าเปลี่ยนรัฐบาลแต่ว่าโครงสร้างระบบเหล่านี้ยังคงอยู่ครับ
อ่า นี่แหละที่อันนี้เป็นห่วงมากเลยนะเดี๋ยวพอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็มันก็เปลี่ยนนโยบายแล้วก็อาจจะไม่มีคน follow up อีกประเด็นหนึ่งค่ะท่านรองกรก็คือว่าการเปลี่ยน mindset ของเกษตรกรเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราก็เป็นเกษตรเคมีมาตลอดนะคะอันนี้สำคัญทำยังไงดีคะ
ก็เราขับเคลื่อนโดยตั้งยุทธศาสตร์ก่อนนะฮะยุทธศาสตร์ 3S ก็คือเกษตรปลอดภัยเกษตรมั่นคงเกษตร
อ๋อ
ยั่งยืนเนี่ยตรงนี้เป็นหนึ่งในห้ายุทธศาสตร์ของดร.เฉลิมชัย จากนั้นเนี่ยเราก็มาสู่แปลงสู่การปฏิบัติโดยผ่านเครือข่ายและการขับเคลื่อนตามโครงสร้างอย่างเป็นระบบนะครับ
อือหือ
สุดท้ายก็คือการเปิดกว้าง การจับมือกับทุกภาคส่วนนะครับอันนี้คือ การขับเคลื่อนที่สำคัญมาก การเปลี่ยน mindset เนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกอ่ะ
อืม
เรามี เรื่องของศูนย์ AC ทุกจังหวัดนะครับนอกเหนือจากเรามีสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานปศุสัตว์ประมงอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยหรือว่ากรมพัฒนาที่ดินซึ่งดูแลเรื่องเกษตรอินทรีย์แล้วก็มีแพลตฟอร์ม
อืม
AgriMap ในการ สนับสนุนส่งเสริมพื้นที่ที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ การ ทำงานในรูปแบบนี้มันได้เกิดเหมือนกับอะไรเหมือนกับมันเป็นเวฟอ่ะ <laughs> มันเป็นคลื่น
อืม
ไม่ใช่เพียงแค่ปาหินลงไปทีหนึ่งแล้วก็กระเพื่อมกันแบบอีเวนต์แล้วก็จบลง
ใช่ใช่
แล้วเมื่อเราได้สร้างความต่อเนื่อง ไม่ให้มันขาดตอนก็คือการให้มี ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ระเบียบของกระทรวงเนี่ยในการที่ให้ระบบและโครงสร้าง เหล่านี้เนี่ยเดินหน้าต่อไปเนี่ย
อืม
ก็จะแก้ปัญหาความไม่ต่อเนื่องเชิงนโยบาย เพราะว่าเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันทำแบบเป็นอีเวนต์ไม่ได้ครับ
ได้ใช่ต้องทำระยะยาวใช่ค่ะ
คือ จุดไฟไหม้ฟาง แล้วก็ต้องดูแลเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์อย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่า ยังเป็นชนกลุ่มน้อยพูดง่ายๆสมมติว่าอยู่
อืม
ในตำบลหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาอาจจะถูกล้อมด้วยแปลง
อืม
ไร่นะครับที่ใช้เกษตรเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ๆไปปรากฏว่าหนึ่งแมลงทั้งหลายจะวิ่งมาที่นี่หมดเพราะว่าที่นี่ไม่มีการใช้เคมีถูกไหมครับ
อืม
สองก็คือ
ค่ะ
เวลาฝนตกน้ำท่วมน้ำเข้ามาเนี่ยที่ประกอบไปด้วยสารปนเปื้อนแปลงนั้นก็ทำเกษตรอินทรีย์ไม่ได้แล้วเพราะเกษตรอินทรีย์เนี่ยต้องพ้น3 ปีถึงจะเข้าตรวจรับรองนะครับ
อืม
อาจจะทำมา10 ปีปีที่11ก็หลุดละ
อืม
เราจึงต้องให้ประสานกับทางด้านของสภาอุตสาหกรรมไงครับ
นั่นแหละ อืม
ผมเองก็เป็นประธานกรรมการความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรกับสภาอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
แล้วก็ทางหอการค้า
อืม
เพื่อให้ด้านการตลาดทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเราสามารถที่จะมีตลาดรองรับทั้งรูปแบบออนไลน์ออฟไลน์หรือรูปแบบของตลาดกลางนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็ได้ความร่วมมือจากบรรดาตลาดกลางซึ่งมีอยู่อย่างน้อย
ค่ะ อืม
26 แห่งทั่วประเทศ นะครับแล้วก็พวกแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เขาให้ความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
กับเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วแยกเป็นเหมือนแยกบูธเฉพาะนะแยกโซนเฉพาะมันไปปะปนคนอื่นไม่ได้นะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ผมคิดว่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยจะเป็นตัวที่สร้าง national branding นะครับของความเป็นครัวโลก ใครๆก็เรียกร้องเรื่องของเกษตรอินทรีย์
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าเราวางรากฐานระบบโครงสร้าง แล้วก็ความร่วมมือนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ไปถึงความร่วมมือระหว่างประเทศแล้วเนี่ยก็เชื่อมั่นว่า
อืม
ระบบตรงนี้เนี่ยจะนำพาประเทศไทยไปสู่เป้าหมายตาม ยุทธศาสตร์
อืมค่ะ
ของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ครับ
อ่า ยังไงก็ขอให้เราได้ขึ้นเป็นศูนย์กลางแห่งอาเซียนนะคะคิดว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจคงจะมีความคืบหน้าต่อไปน็อตเองก็สนใจเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเรียนเชิญท่านมาใหม่วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอฝากไว้นิดเดียวครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้พวกเราช่วยกันสนับสนุนสินค้าเกษตรอินทรีย์นะครับ
โอเคเลยค่ะเดี๋ยวดูหน้าหนึ่งคนละค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ